สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ทำไมเขายกให้คุณเป็นคนพิเศษ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันค่ะ ตัวอักษรเจ็ดตัว เหมือนจะเกิน เกินจริงไหมเอ่ย ตัว V นะคะ ตัว R นะ ตัว U ด้วย ตัว I นะคะ ตัว O ตัว P ค่ะ โอ้นี่หยิบได้เจ็ดตัวเลย ตัว C ค่ะ หมายเลขที่เราเห็นมีเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขสามนะคะ แล้วก็มีเลขสี่ด้วย มาเช็คพลังงานดูซิตัวอักษรเหล่านี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณนะคะ หรือว่าอยู่ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นชื่อของเขาก็ได้นะคะ อืม เราเห็นคำว่าอัพอะ แล้วเรามีความรู้สึกเหมือนคุณยก ยกระดับให้ชีวิตเขาดีขึ้น ให้จิตวิญญาณเขาดีขึ้น ความรู้สึกเขาดีขึ้น Oh my god The Magicians ค่ะ ใบแรกเลย หืม ไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลย คุณเป็นคนที่มีความพร้อมอยู่ในตัวเองมากอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเองเลยด้วยซ้ำ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้มากไปกว่านั้นก็คือรู้ด้วยว่าอะไรที่ตัวเองไม่ต้องการ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองก็ว่าได้นะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคุณก็เป็นคนให้โอกาสคนอยู่เสมอนะ คือไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าตัวเองดี แล้วก็ไปเหยียบใครให้ให้ต่ำลงอะ หรือว่าไปเหยียบใครให้ตัวเองสูงขึ้นอะ อันนี้ก็จะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าบางทีบางครั้งอะ คุณทำแกล้งเป็นแบบเหมือนไม่รู้ไม่เห็นอะ แต่ทั้งทั้งที่ในใจรู้หมดนะ รู้ว่าคนคนนี้จะมายังไง จะเข้ามาลักษณะแบบไหน แต่เหมือนแบบ มันลองใจเขาอะ อยากรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาจะเป็นคนยังไง ทำเป็นไม่รู้เนาะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็น อืม Three of Cups Three of Cups เนี่ยเป็น energy ของ feel เพื่อนดีมากเลยอะ feel เพื่อน feel เพื่อน เวลาเป็น feel เพื่อนเนี่ย มันจะไม่ค่อยอึดอัดเนาะ มันจะไม่ค่อยมีความแบบ เดี๋ยวเราขอติดไว้หนึ่งใบ อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะ feel เพื่อนใช่ไหม เวลามีความเป็น feel เพื่อนเยอะๆอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ เขาจะไม่ค่อยอึดอัด เพราะว่าเราลองนึกถึงเพื่อนอ่ะ เพื่อนเราจะไม่ค่อยคาดหวังในตัวอีกคนมากสักเท่าไหร่ใช่ไหม เราถึงจะโกรธมันถึงจะงอนมันอ่ะ แต่เราก็จะกลับไปคุยกับมันอยู่ คือเหมือนแบบไม่ค่อยถือสา ไม่ค่อยถือสา มีความคาดหวังบ้าง แต่ไม่ได้ ไม่ได้ผิดหวังอย่างรุนแรงเวลาสิ่งสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นเนาะ แล้วเราก็จะอยากเห็นเพื่อนมีความสุขอยู่เสมออะ มันจะเป็น มันจะเป็นฟีลเบาๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนาะ ความเป็นแฟนเนี่ยบางทีมันจะมีลักษณะของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเข้าไปอยู่ตรงนั้นเยอะ มันจะมีความรู้สึกว่ามีตัวมีตนมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีความคาดหวังที่สูงมาก แต่พอมันมาเป็นฟีลเพื่อนปุ๊บเนี่ย ความคาดหวังก็น้อยลง แล้วเวลาเราโกรธเพื่อนอะเราก็จะไม่ค่อย คือเราเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยาก คือโกรธคนนี้ปุ๊บแล้วแบบอยากตัดออกไปจากชีวิตใช่ไหม เราก็จะให้โอกาสมันอะบางทีมันก็ทำผิดซ้ำผิดซากด้วยนะ แล้วจนเรารู้สึกว่ามันก็เป็นคนแบบนี้อะ ลองนึกดูนะ คุณเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหม คนที่แบบมาสายตลอดอะเราก็รู้ว่ามันมาสาย แล้วก็โมโหมันทุกครั้ง แต่มันก็ไม่ปรับปรุงเลย แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เออ ต่อจากนี้ขาดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็นแฟนนะ พอแฟนมาช้าปุ๊บเนี่ย มันจะมีอารมณ์ มันจะมีคำถามว่าเขาไม่สนใจ ทำไมนู่นนี่นั่นเต็มเลยใช่ไหม อืม มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้น มา Oh my god the Emperor ว้าว ขอติดไว้ตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเขาบ้าง เราคิดว่ามันน่าจะเชื่อมกัน Energy มันเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะ แบบ หัวใจแข็งแรงมากเลยอะ feel feel คุณ Oh my god wisdom ไม่แปลกใจเลยเนาะ ไม่แปลกใจเลย เป็นคนที่สติปัญญาเป็นเลิศนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะ ฉลาดคิด ฉลาดพูด ฉลาดในการดูแลตัวเอง ฉลาดในการดูแลผู้อื่น คำว่าฉลาดเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเกิดมาแล้วฉลาดเลยนะ บางทีเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่า เหมือนคุณศึกษาเขาก็ได้นะคะ คือคบคนแต่ละคนนะเราก็จะมีเวอร์ชั่นในแบบที่แตกต่างกัน เชื่อไหมต่อให้ เอ่อ เอา เอาเป็นผู้ชายคนคนเดียวกันก็ได้นะ เราเจอเขาเวอร์ชั่นตอนเราอายุยี่สิบกับเจออีกทีตอนอายุสี่สิบอะวิธีการดูแลวิธีการพูดก็ไม่เหมือนกันแหละ ความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่มันก็จะเข้ามาทำให้บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลง แต่ในความหมายของเราที่เราจะบอกก็คือ คุณเป็นคนที่เหมือนกับใส่ใจสิ่งที่อยู่รอบตัวมากๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ใส่ใส่ลงไปในใจนะ ใส่ลงไปในสมอง ใส่ไปในจิตวิญญาณนะ เป็นคนที่ คือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ สมมุติว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณใช่ไหม คุณจะเรียนรู้เขาอะ ศึกษาในตัวเขาไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่รู้จากที่เขาบอกหรือว่ารู้จากที่ตัวเขาเป็นนะ คุณอาจจะแบบศึกษาเพิ่มหรือไปฟังเพิ่มจากที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาเล่าคุณ คือแต่ละ แต่ละมุมจากคนบางคนที่เล่าเนี่ย คุณก็จะได้เห็นแฟนของเราหรือคนของเราในเวอร์ชั่นต่างๆกันใช่ไหม เวลาฟังคุณป้าเขาเล่า ถ้าคุณป้าเขาสนิทเขาก็จะเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณอ่ะ คุณแม่เขาอาจจะพูดเรื่องนี้ คุณพ่อเขาอาจจะพูดเรื่องนั้น น้องสาวเขาอาจจะพูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเวอร์ชั่นต่างๆที่คุณเก็บ เก็บเอามาใช้ได้ แต่เราชอบมาก ชอบตรงที่คุณไม่เป็นคนที่ตัดสินใครอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณมีปัญหากับเขานะ รู้อยู่ว่าเรื่องบางเรื่องอะเขามีข้อเสีย และเรื่องบางเรื่องอะไม่ใช่แค่นิสัยแต่เป็นสันดานเลย คำว่าเป็นสัญญาสันดานเนี่ยคือเป็นนิสัยที่ฝังอยู่มานาน แล้วก็มันยากที่จะเปลี่ยนเนาะ ขออภัยนะ ถ้าใครฟังรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ไม่เพราะ <coughs> แต่ในความหมายของเราก็คือ เหมือน เหมือนคุณเข้าใจความเป็นมนุษย์ของ ของใครสักคนหนึ่งอะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคนคนนั้นต้องเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ได้ดั่งใจ หรือต้องให้ผิดพลาดน้อยที่สุด คือไม่ได้ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นแกนกลางเป็นศูนย์กลางในชีวิตเลยอะ แต่จะบอกว่า เอ่อ ถึงไม่ได้เป็นนะ แต่อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ คุณจะมีวิธีทำเพื่อให้ได้มา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าแฟนมีข้อเสียเรื่องที่ อืม อ่ะ สมมุติยกตัวอย่างเรื่อง เอาผู้ชายไม่ชอบช้อปปิ้งก็ได้เนอะ ขออนุญาตใช้ผู้ชายนะคะ ถ้าผู้ฟังเป็นผู้ชายก็กลับกัน หรือว่าหาอะไร adapt ให้เรานิดนึงเนาะ สมมติผู้ชายไม่ชอบช้อปปิ้ง เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบช้อปปิ้งใช่ไหม เอ่อ คุณก็จะไม่ไปหัวเสียกับเขาว่าแบบเออทำไมไม่พาไปห้างนู่นนี่นั่น แต่คุณก็อาจจะใช้วิธีแบบ จะซื้ออันนี้พาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นการให้เขาทำให้โดยที่ไม่ไป เอ่อ เหวี่ยงใส่เขาไปหยุมหัวเขาอะ แต่เราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันจะเขาเรียกอะไร มันจะมีจริต มันจะมีวิธีการพูด มันจะมีวิธีการแบบ กึ่งกึ่งขอกึ่งกึ่งอ้อนวอนอะ โดยที่ อีกคนนึงเขาก็จะได้ไม่รู้สึกว่าถูกบังคับเนาะ หรือว่าต้องทำอะไรที่ตัวเขาขัดใจอะค่ะ เหมือนคุณอะ แบ่ง แบ่งความรู้สึกได้ดีมากด้วยนะ แบ่งความรู้สึกได้ดีมากหมายความว่า เหมือนวางอารมณ์เก่งอะ คือเหมือนรู้ลักษณะนิสัยเขาแล้วใช่ไหมว่า เออเขาอาจจะเป็นคนหัวร้อนง่ายอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบเออคบกันมาประมาณนึง คือเริ่มรู้แล้วถ้าเสียงเริ่มสูงสูงเนี่ย หางเสียงสูงสูงเนี่ยเริ่มอารมณ์ไม่ดี คุณก็อาจจะเงียบไปพักนึงหรือว่าเว้นจังหวะ นะคะ หรือถ้า เอ่อศึกษากันลึกซึ้งเนี่ยก็จะรู้ว่าภาษารักของแต่ละคนเป็นยังไง อย่างสมมุติว่าถ้ารู้ว่าแฟนของคุณอะแบบ แพ้ลูกอ้อนใช่ไหม เริ่มเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มปุดๆแล้ว แทนที่จะพูดต่อ พูดต่อมันก็จะเริ่มจะกลายเป็นทะเลาะแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะเงียบ แล้วก็เดินไปกอด อุณหภูมิมันก็เย็นลงอะ แล้วก็เหมือนเดิม กลับไปอีหลอบเดิม คราวนี้ รู้แล้วนี่ว่าเขาเอ่อชอบอ้อนเนาะ ชอบให้ให้ให้พูดกันด้วยแบบภาษารักแบบเนี้ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการหรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะค่ะ มันก็จะลดอุณหภูมิลงอะ ลดอุณหภูมิลง ซึ่งมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์อะ มัน มันไม่ได้อยู่ในฟีลที่แบบเหนื่อยล่ำไปอะ คือ คนคนนี้เขาก็รู้สึกปลอดภัยใช่ไหม คุณรู้ใจเขา คุณรู้ว่าคุณจะจัดการเขายังไง คุณ อืม เหมือนตอนที่เรา เห็นคำนี้เนาะ อัพเนาะ อัพก็คือ คนที่เข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นน่ะ คือเขาเป็นคนขี้โมโห คุณก็ไม่ใช่เป็นคนที่เข้าไปเลยยุให้เขาโมโหไปเรื่อยๆอะ แต่เป็นคนที่ทำให้เขาเย็นลง โดยที่ไม่ต้องไปบังคับเขา ไม่ได้ไปตำหนิเขาว่าทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้วิธีใช้เทคนิคของตัวคุณเองที่คุณค้นหาเอาเองทดลองใช้เอาเองว่าเฮ้ย เออทำแบบนี้แล้ว work คุยกันลักษณะแบบนี้ work กว่า ทำยังไงให้ จบข้อพิพาทโดยเร็ว ให้จบการทะเลาะโดยเร็ว คือ คอหรือแกนหลักของความรักเนี่ย มันคือการประคองไม่ใช่การเอาชนะเนาะ ไม่ใช่หาหาผู้ชนะมันเป็นทีมเดียวกัน คุณรู้อยู่แล้ว เรื่องนี้เหมือนคุณก็จับหลักเอาไว้อะส่วนเรื่องที่เหลือโดยรอบอะคุณก็ไปหาทริคคุณก็ไปหาวิธีเอาเนาะเอาเป็นว่ามันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยให้เขาทำให้เขารู้สึกอุ่นใจแล้วก็ ทำให้เขารู้สึกไม่รู้สึกตัวเล็กอะไม่ได้โดนตำหนิเนาะก็ไม่รู้สึกตัวเล็ก มากมายกว่านั้นน่ะ ความน่ารักของคุณที่คุณรู้จักวิธีพูดคุยกับเขาแล้วก็ ใช้ feel เพื่อนเยอะอะ มันจะทำให้ มันจะเป็น moment ที่ไม่ไม่อยู่แล้วเก่งกันไปหมดอะมันจะเป็นโม moment ที่ chill อะหายใจโล่งๆอะเหมือนอยู่กับเพื่อนอะเราจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมเป็นตัวเองได้เต็มที่ จะเป็นคนดีมั่งไม่ดีมั่งเพื่อนเราก็รู้ว่าเพื่อนมันก็จะรักเราเหมือนเดิมเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน รู้ว่า แม้เขาจะมีข้อที่ไม่น่ารักบ้างแต่คุณก็ยังรักเขาอยู่หรือถ้ามากมายไปกว่านั้นน่ะ ประโยคภาษาอังกฤษประโยคนึงที่เราชอบมากแล้วเราจะใช้บ่อยด้วยคือ I love you no matter what ฉันรักคุณโดยไม่มีเงื่อนไขเลยคือจริงๆมันมีนะแต่ แต่คือแบบเราจะทำลักษณะแบบนี้ให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดเพราะเรามีความรู้สึกว่า เอ่อจะเป็น คนที่เรารักอะคนไหนก็ตาม ทุกคนแหละค่ะหรือแม้แต่กับตัวเราก็ตามเราก็อยากเห็นใครสักคนหรือว่ารู้สึกได้จากใครสักคนว่า คนคนนี้ รักเราได้ในทุกๆหน้าในทุกๆแบบโดยเฉพาะ ยังสามารถรักเราได้ในวันที่เราก็งอแงด้วยอะเราก็อยากเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากงอแงตลอดหรอกแต่มันก็มีบ้างแต่ถ้า ขนาดวันที่ไม่น่ารักอะเขาก็ยังอยู่เขาก็ไม่ทิ้งเราไปอะมันมันน่าชื่นใจเนาะมันก็ มันก็ทำให้เขาอยากปรับตัวด้วยนะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ารู้ว่างอแงได้แล้วงอแงไปใหญ่นะแต่ความน่ารักระดับเนี้ยสติปัญญาทักษะการพูดแบบเนี้ยมันจะทำให้เขาเห็นเหมือนกันว่าเออ เออเหมือนตัวอย่างที่เรายกไปว่าสมมติคนนี้หัวร้อนใช่ปะ แทนที่พอเขาเริ่มเสียงสูงปุ๊บเราก็เสียงสูงใส่เลยสวนกันไปเลยอย่างเงี้ยสวนมาสวนกลับไม่โกง มันก็จะบ้านแตกอะแต่คุณก็อย่างที่บอกก็คือหยุดหรือเงียบหรือพักใช่ปะเดินไปก่อนอ่ะ อุณหภูมิเย็นลงแล้ว แล้วถ้าดีไปกว่านั้นก็บอกเขาสักหน่อยว่า เสียงสูงขนาดนี้ไม่ชอบเลยหรือว่าทำไมต้องเสียงดังด้วยทำไมต้องเริ่มเหมือนจะเหมือนจะตวาดอะไม่ไม่ไม่ชอบเสียงแบบนี้ค่ะพูดพูดกับเราเสียงเย็นลงหน่อย เนาะไม่ได้ไม่ได้ถึงกับไปไปจี้ว่าเขาผิดแบบไหนเขาทำผิดอะไรเพียงแต่ว่า บอกในสิ่งที่ตัวคุณไม่ชอบให้เขาได้รับรู้เหมือนกันเพราะบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะว่าเขาแสดงออกอาการอะไรอยู่อ่ะ คนมันกำลังหัวร้อนอ่ะมันก็พ่นเนาะ พ่นไฟ <coughs> เราก็แค่ใช้น้ำเย็นไปลูบนะคะ Oh my god trust ว้าว อือหือ trust เป็นความเชื่อใจ ต่อยอดจากอันนี้ได้เลย คุณทำให้เขารู้สึกอยู่กับคุณแล้วปลอดปลอดภัยมากๆๆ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 ปลอดภัยทั้งที่เขารู้ว่าคุณจะไม่ทำให้เขาเสียใจ หรือต่อให้มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะคุณก็จะเดินไปบอกเขาตรงๆ ไม่ได้แบบว่าสร้างทักษะ เอ่อ หลอก หรือว่าบิดเบือน ปั่นหัวเขา ทำให้เขารู้สึกผิด แล้วไปมีคนอื่นหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการซื่อสัตย์ มัน มันมีความตรงไปตรงมาใน ในการสื่อสารเนาะ ก็จะทำให้เขารู้สึก มันใช้ชีวิตง่ายอะ อยู่กับคนที่ตรงไปตรงมา ไม่ต้องมานั่งเดาว่าอันนี้คือการแสดงหรือเปล่า ไม่ต้องเดาว่าการ การแสดงเนี้ยมันจะ มันจะพาไปทรงไหนแยกไหนอะไรยังไง ใช้ชีวิตง่ายเนาะ พูดกันตรงๆ อยากได้อะไร อยาก อยากให้เขาทำอะไรให้อะ บอกเขาได้นะคะ เขาทำให้ เขาทำให้อยู่แล้ว แล้วก็ เรามีความรู้สึกว่าความชาญฉลาดที่คุณมีอะ มันทำให้เขารู้สึก รู้สึกดีถึงขนาดว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถฝากชีวิตไว้กับคุณได้เลยนะ หรือแม้กระทั่งต่อให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างอ่ะ คุณก็จะไม่แว้งกัดเขาภายหลัง ไม่แทงข้างหลัง ไม่ ไม่ทำอะไรที่คนที่เขารักกันแล้วทำอ่ะ คือเหมือนแบบรู้ว่าความรักของคุณมัน มันยิ่งใหญ่กว่านั้นน่ะ มันเป็น มันเป็นความรักที่ออกมาจากจิตใจของคุณจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่การแสดงอะ สิ่งที่คุณทำไม่ใช่ทำไปเพื่อที่จะหลอกหรือเอาผลประโยชน์อะไรจากตัวเขาเนาะ เราว่าคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นในหลายๆโอกาสแล้วแหละว่า เอ่อ คือต่อให้มันมีจะใช้คำว่าอะไรดี ต่อให้มันมีโอกาสอะไรเข้ามา ถ้าคุณ คุณสองคนเลือกกันแล้วอะ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่มี พอยท์ ที่ว่า ถ้าฉันเจอคนที่ดีกว่า หรือเจอสิ่งที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะอยากออกไปอะ ที่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นเรามีความรู้สึกว่าแม้ว่าตอนนี้คนคนนี้ที่คุณอยู่ด้วยอาจจะ ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแต่ด้วยความเชื่อใจเชื่อมั่นที่คุณมีให้กับคนคนนี้เป็นจำนวนมากอะ มันจะทำให้ตัวเขาอะอยากผลักดันพาตัวเองไปสู่จุดที่สูงที่สุด จุดที่ดีที่สุดให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกับที่คุณวางใจเชื่อใจในตัวเขาอะทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้เขาอยากออกไปทำงานแบบมีกำลังใจทำงานอะอยากหาเงินกลับมาให้ครอบครัวอยากกลับมาดูแลครอบครัวอยากกลับ อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขอะคือแบบ คุณคุณเป็นความสุขที่เขาไม่อยากจะหาจากที่ไหนแล้วอะแล้วตัวคุณก็คือต้นตอแห่งความสุขอะ เขาก็อยากตอบแทนความสุขเนี้ยโดยการทำตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะส่งมอบสิ่งดีๆกลับคืนไปให้กับ คุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะน่าแปลกมากคุณเป็นความมั่นใจ มั่นคงทางใจให้กับเขาได้ดีมากๆเลยอะ ลึกๆแล้วคนคนนี้อาจจะดูเหมือนแข็งแรงแต่ข้างในแล้วอ่อนแอก็ได้นะแบบซอฟเลยอะแบบนิ่มปวกอ่อนปวกเปียกเลยนะทำเป็นแบบข้างนอกอาจจะขึงขังอะ กลับกันกับคุณนะข้างนอกดูเหมือนจะเปราะบางนะแต่ใจคุณแข็งแล้วก็แน่วแน่มากๆเลยใจแข็งแน่วแน่เด็ดเดี่ยว ถ้าคิดจะทำอะไรทำแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างถึงที่สุดนะคะ ทำจนบางทีอะ สิ่งที่คุณทำอะไม่ต้องอธิบายมาเป็นคำพูดเลยนะทุกคนจะเห็นมันจะ เป็นผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์ให้ทุกๆคนเห็นเลยอะอันนี้พูดในเรื่องงานนะเราลองคิดดูว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักอะเรื่องความรักคุณก็แบบโคตรทุ่มเทอะทุ่มเทมากๆอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่ทุ่มเทกับตัวเองอยู่แล้วเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็เป็นคนที่ให้แบบ ให้แบบไม่ ไม่ยั้งมือเลยไม่ยั้งใจเลยนะคะให้แบบเหมือนไม่เคยเสียใจมาก่อนเลย รักใครก็รักแล้วดูแลดีเหมือนแบบ เหมือนคนคนนี้เป็นเป็นที่สุดอะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะให้ให้ชนิดที่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะคุณจะสามารถเดินออกมาแล้วไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่นิดเดียวเพราะทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่มากๆทำเต็มที่โคตรๆนะคะ คือให้เต็มแม็กให้หมดเลย เวลาออกก็จะสามารถออกมาได้อย่างรวดเร็ว ความ มั่นคงที่ตัวคุณมีอ่ะ ในอีกมุมหนึ่งมันเป็นเปรียบเสมือนเข็มทิศให้กับตัวคุณเองเหมือนกันนะคะคุณรู้ว่าคุณจะพาตัวเองไปในรูปแบบไหนแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะพาคนรอบข้างไปทิศทางใดเหมือนกันในเมื่อเลือกคนคนนี้แล้วเนาะรักกับคนคนนี้มีความสุขกับคนคนนี้เป้าหมายของคุณก็จะฟีลเดียวกับงานเลยว่า ฉันจะทำความสัมพันธ์นี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุดดีที่สุดนะคะ ยืมคำนันเน็กมาใช้อีกรอบหนึ่งเลยว่า feel แบบ ตั้งใจเลยตั้งปณิธานเลยฉันจะเป็นแฟนที่ดี ให้กับใครสักคนให้ได้สักครั้งในชีวิตอะแล้วคุณก็ทำได้แบบยอดเยี่ยมมากๆอะคือแบบ เต็มสิบไม่หักเลยอะอยากจะบวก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 เพิ่มเพิ่มไปอีกใครที่ได้เป็นคนที่คุณรักนะคนคนนั้นอะ เขาจะต้องรู้สึกว่าตัวเองโคตรโชคดีไม่แค่ไม่แค่โชคดีธรรมดานะเพราะว่า คุณเป็นเหมือนความสุขแบบ unlimited มากเลย unlimited ที่ เอ่อ ร่วมสุข ก็สุขมากอยู่แล้ว แต่ตอนร่วมทุกข์เนี่ย คุณสามารถ ใช้ skill อะไรบางอย่างในตัวคุณอะ พลิกสถานการณ์พลิกใจคนบางคนอะ ทำให้ใครบางคนกลับตัวกลับใจพัฒนาทำให้ตัวเขาดีขึ้นทำให้เขาแบบ มีความสุขมากขึ้น คนบางคนอะ ความรักแบบนี้ไม่เคยเจอเลยเลยด้วยซ้ำนะคะหรือว่าคนบางคนอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักเป็นยังไงเขาได้เรียนรู้จากคุณนี่แหละนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ด้วยซ้ำก็ได้นะคะที่ได้เจอความรัก ระดับนี้เลเวลนี้เนาะเลเวลชนิดที่ว่าแบบ ไม่รู้เลยว่าจะไปหาแบบนี้อีกได้ที่ไหนอะแล้วก็ไม่คิด จะไปหาอีกแล้วด้วยซ้ำนะคะ <sighs> ชื่นใจแทน <laughs> ดีใจจังเลยที่โลกนี้มีคนน่ารักแบบคุณอยู่ขอบคุณนะคะสำหรับพลังงานดีๆนี้ด้วยนะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเหตุผลเนาะว่าทำไมเขายกให้คุณเป็นคนพิเศษมากๆนะคะเขาฝากหัวใจไว้ที่คุณแล้วเนาะคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นคนที่ฉลาด ใช้จริตฉลาดใช้ปัญหาฉลาด ฉลาดในการใช้ชีวิตตัวเองรู้วิธีที่จะรักตัวเองรู้วิธีที่จะรักคนที่ คุณรักในแบบที่เขาเป็นนะคะดีมากๆเลย ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย